วางแผนมาดีซะอย่างดูฉากครับดูฉากการต่อสู้บานแค่2คนจิวยี่และกวนอูครับผมและเขาเตือนด้วยว่าชนะยากมากมาหูดู skill จัดกันไปเลยไปอีกหนึ่งที่ของอย่างแน่นอนลิปโป้ข้าเรียกหาเจ้า คนที่เก่งก็ต้องอยู่กับคนที่เก่งดิวะไป สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนักราดไรนะครับและวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Epic War Thrones Season 2ซึ่งนะครับผมวันนี้นะครับในเกม Epic War นะครับคุณจะได้สัมผัส การริมรสนะครับการยึดครองอำนาจและครองบัลลังก์คุณจะได้ขยายอาณาเขตของคุณนะครับออกไปอย่างก้าวไกลมีพันธมิตรมีเพื่อนฝูงมีการดิวกันถูกหักหลังกันหรือแม้แต่กระทั่งเพื่อนที่แท้จริงนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาสนุกกับเกม Epic War Thrones นะครับซึ่งวันนี้เป็นการรีวิวนะครับเราจะพาทุกๆคนเนี่ยไปเปิดกาชาด้วยนะครับผมโอ้โหช่องผมเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับการเปิดกาชาและผมจะบอกว่านะครับเกมนี้นะครับผมภาพแม่งโคตรสวยครับและนี่คือลิปโป้ใน Epic War โอ้โหดูภาพ โอ้พระเจ้า ยังไม่พอมี skin ด้วย What the fuck คือที่มันสวยในขนาดนี้เพราะมันคือ Unreal Engine 4 นะครับผมโอ้โหดูครับที่มันสวยได้ขนาดนี้ทุกคนคิดดูเอาเองแล้วกันนะครับผมและตัวละแต่ละตัวเนี่ยจะมีหน้าที่นำทัพหลักของตัวเองซึ่งขนาดของทัพเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเลเวลความเก่งของตัวละครนะครับเราก็สามารถที่จะพานะครับทัพของเราไปได้จำนวนที่เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ผสมผสานกับ skill ติดตัวของเขาด้วยเอาละครับเรามาดู skill กันนะครับพอพูดถึงเรื่อง skill แล้วนะครับผมโอ้โหดูภาพคือผมชมเรื่องภาพมากภาพโคตรสวยนะครับอาทิเช่นนะครับงอกกนะครับอุยกายนะครับมากับระดับ skill เราจะสังเกตได้เห็นไหมครับมี stat skill อยู่ระดับ S ระดับ B อะไรประมาณนี้นะครับเหลือนี้นะครับเป็นระดับ S เหมือนกันนะครับเป็น skill ที่มันแข็งแกร่งแล้วก็ดีซึ่งเกมเนี้ยมันมีมิติมากเลยเวลาคุณจัดทัพแล้วเนี่ยคุณจะสามารถที่จะเอาตัวคนคุณเนี่ย combo กับประเภทในการใช้งานอาทิเช่นหอกชนะม้า ม้าชนะดาบดาบชนะหอกส่วนธนูชนะทุกอย่างแล้วก็แพ้ทุกอย่างในทางเดียวกันอารมณ์ประมาณนี้แล้วคุณต้อง combo กับ skill ติดตัวของคุณนะที่เช่นอุยกายเนี่ยเขามี skill นะครับเยาะเย้ยแบบตีกูสิเด็ดเป็ดมาโจมตีฉันเลย2ตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับแล้วหลังจากเขาตะโกนยั่วยุไปแล้วเนี่ยตัวเองก็ถึกขึ้นอีกนะครับ 16-18% แล้วแต่เราอัปเกรดขึ้นไปนะครับผมแล้วก็มีการทำเอฟเฟกต์พ่วงกับภูมิคุ้มกันด้วยนะครับกัน critical ได้ด้วย เนี่ยครับผมเลยบอกว่าบางตัวเอาไปเป็นแท้งบางตัวเอาไปเป็นแบบคือพอผสมกันมันก็จะแบบแข็งแกร่งขึ้นมากๆเลยนะครับแล้วยังมีนะครับผมตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าความสัมพันธ์นะครับที่จะปลดล็อกเอฟเฟกต์พิเศษนะครับปลดล็อก stat นะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเก่งขึ้นได้อีกนะครับ เป็นไงแค่ฟังก็น่าเล่นมากๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูโมเดลของตัวละครกันก่อนเลยดีกว่านะครับก่อนที่จะไปถึง gameplay นะครับแค่โมเดลตัวละครนี้ผมก็รู้สึกทึ่งมากแล้วนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวกดดูกันครับผมจิวยี่นะครับจากหงอกกดู เช็ดเค โคตรเท่ อันนี้ออกแนวแบบเท่ไปนะครับแล้วดูนี่ครับนี่ มาอาวุธของฉันคือนี่ใบพัดที่มีคมมีดโอ้แล้วดูรายละเอียดครับดูรายละเอียดดูเงาดูรายละเอียดดูเงาโอ้โหดู คือแบบ โคตรโคตรโคตรบุรุษยิ่งใหญ่อันนี้ออกแนวหนังจีนเลยนะดูแบบมีความรู้นะ ซึ่งนะครับอย่างที่ผมบอกแล้วนะครับว่า skill ของตัวละครเนี่ยจะปลดล็อกขึ้นเรื่อยๆเลยไม่ว่าจะเป็นตัวละครถึงเลเวล5แล้วปลดล็อกหรือ awake ปลดพลังแล้วก็จะมาปลดล็อกนะครับผมตรงนี้นะครับเราจะได้เพลิดเพลินกับการอัพของเราอย่างแน่นอนนะครับผมพี่แล้วผมเล่นกับใครครับอันนี้ที่เดินผ่านเราไม่ต้องกลัวนะถ้าเป็นขีดสีขาวเนี่ยเขาจะ call กันว่าบางทีเขาจะไปตีไหนอันนี้คือเป็นกิวของผมทั้งนั้นนะครับผมเราก็จะมีเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นทัพเห็นไหมครับข้อทัพออกมาฟาร์มอะไรกันเราก็จะเห็นการเคลื่อนไหวทั้งหมดแบบ real time เลยครับผม เห็นไหมฟังแล้วรู้สึกแบบน่าสนใจมากๆเลยนะครับเราจะรู้เลยเนี่ยเขาจะบอก14นาทีนะครับเขาจะเดินทัพไปยึดอะไรซึ่งคุณจะกลัวว่าคุณเล่นยากหรือไม่เข้าใจคุณไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าตรงนี้เขาจะมี quest บอกเราเลยครับว่ายึดดินแดนเลเวล3หมายความว่าอะไรเรากดตรงนี้ดูครับเราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าเลเวล3มีอะไรบ้างที่เรายังไม่ยึดก็คือยังไม่มีกรอบสีเขียวครับแล้วพวกนี้มันทำอะไรได้นะครับพวกนี้มีหน้าที่ที่แบบพอเรายึดมาแล้วนะครับทรัพยากรของเราเนี่ยก็จะขึ้นแบบเสถียรหรือเราสามารถส่งคนไป boost ทรัพยากรตรงนั้นได้แล้วในทางกลับกันเมื่อเราเนี่ยทำการยึดไปเยอะแล้วเนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเกณฑ์ทหารได้เยอะขึ้นนะครับสั่งการกองกำลังได้เยอะขึ้นแล้วก็มีเพื่อนฝูงที่เยอะขึ้นนะครับแล้วเยอะขนาดนี้เราไปสู้กับใครครับพี่มันมีอยู่แค่นี้เองผมเห็นในแมปก็มีแต่พรรคพวกของพี่อะครับแต่นี่ก็มีนะนี่คือเมืองใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นเลยนะครับก็อันเนี้ย เดี๋ยวโดนผมแน่แต่ว่ายังเขายังไม่มีทางนี้สังเกตเลยไหมชื่อเป็นสีแดงนี่ถ้าเป็นเพื่อนๆเราเห็นไหมครับพามาเยี่ยมชมเมืองเพื่อนๆนะก็จะเป็นอย่างเงี้ยซึ่งนะครับ อยากจะรู้ว่าผมจะไปตีกับใครดูครับผมคือ map เนี่ย เห็นไหมครับที่เราอยู่น่ะเห็นช่องที่เราอยู่ใช่ไหมครับเมื่อกี้ผมจะบอกว่าแผนที่ในเกมนี้นะครับมีมากถึง4ล้านช่องโอ้ my god ดู โอ้ what the fuck แล้วนี่คือพื้นที่ที่เขาก็เริ่มทำการกระจายกำลังเริ่มต่อสู้เริ่มเทรดกันมีข้อตกลงกันทุกอย่างคุยกันเองครับเกิดขึ้นจากคุณเป็นคนบิวทั้งหมดเลยนะครับเราเห็นที่แก๊งผมอยู่แม่งมีแค่นี้เองนะครับผมแล้วดูอันนี้คือกำลังที่ใหญ่นะครับผมและตอนแรกเนี่ยเขาจะให้เราเลือกรอบๆก่อนนะครับผมเพราะว่าสุดท้ายแล้วตรงกลางเนี่ยเป็นแหล่งรวมทรัพยากรที่แบบเยอะมากดูดิเห็นไหมเลเวล8เลเวล9แต่ว่าคุณก็ต้องแบบค่อยๆขยับเข้าไปขยับเข้าไปขยับเข้าไปแล้วสู้กันครับซึ่งรอบนี้เป็นซีซั่น2แล้วนะครับผม มันอย่างแน่นอนผมบอกเลยมานะครับพูดกันมาจนน้ำลายแห้งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดตัวละครกันหน่อยซะดีกว่านะครับสำหรับสายกาชาอย่างเรามันอย่างแน่นอนที่เผลอไปเลยแล้วกัน5ตัวละคร โอ้โหโหจิตมา1ตัวเท่านั้นครับพี่น้องไม่ว่ากันนะครับผมก็สะสมกันไปเรื่อยๆเลย เรียบร้อยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับหลังจากเรากด5 multi ก็คือ5ครั้งเนี่ยเราจะได้การันตี1ตัวครับผมถือว่าน้อยนะถือว่าน้อยจากเกมที่ผมเล่นมาเยอะแยะมากมายเกมนี้ถือว่าน้อยนะครับแล้วการเติมเงินครั้งแรกของเราเนี่ยนะครับจะได้รับกวนอูนะครับกวนอูเนี่ยเก่งมากผมบอกเลยว่าเป็นตัวฟรี29 บาทก็ได้แล้วแต่เป็นตัวฟรีที่เก่งมากนะครับผมเก่งมากนะครับใช้ได้ค่อนข้างที่จะยาวเลย stat ก็ดีนะครับเพราะว่าเป็นคลาส5ดาวเนาะโอเคมาเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดกันรัวๆเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวที่เราจะหาแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมม้าเซนทาวและยอดขุนพลลิโป้นะครับใช้ง้าวกีดนภานะครับยังไงก็ต้อง1ตัวลิโป้ต้องมาอย่างแน่นอนนะครับผมโจโฉจูกัดเหลียงนะครับผมเลียวหุ้ยนะครับขอญาตเป็นหอกที่แข็งแกร่งนะครับผมมาดูกันว่าจะมาหรือเปล่าขอเล่าปีอีกหนึ่งแล้วกันนะครับผม นี่เล่าปีมาอีกหนึ่งตัว จัดไปนี่แค่ กดดู skin น่ะแม่งก็เพลินแล้วเว้ยผมบอกเลยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าคุณคนอยากจะดาวน์โหลดนะครับฟังมาถึงตรงนี้รู้สึกว่ามันอยากเล่นว่ะเลือดในตัวมันเดือดฉันอยากจะลุยแล้วนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับอย่ารีรอมาจัดกันไปเลยไปอีกหนึ่งที่ทองอย่างแน่นอนนี่ไงมาแล้วโอ้โหโจผีตัวนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับหนึ่งนะครับโอ้โหมาแล้วหนึ่งตัวมาแบบ easy ไงเพราะว่าผมมันเป็น เทพเจ้าตู้เลดราชาตู้เลดอะเข้าใจไหมครับกี่ตัวดีกว่ากี่ตัวดีกว่าครับกี่ตัวดีกว่าโอ้โห ฮันซุย อุยซีอุ้ยงัดเลยโอ้โหเป็นยังไงสี่นี่คือมือผมอะหนึ่งทองนะครับหนึ่งทองสามม่วงนะครับผมโอ้โห ใครที่เพิ่งได้ตัวละครมาตัวนี้ผมได้ซ้ำมานะครับอย่าเพิ่งเอาไปทะลวงก่อนนะให้เอาตัวละครเนี่ยไปปลดล็อก skill ก่อนนะครับแล้วก็ศึกษาวิจัย skill นะครับให้ครบนะครับจะได้ skill มาใช้อันนี้ก็อาจจะดีแต่ถ้าใครเหลือๆก็จะเอาไปทะลวงก็ได้ครับไม่ว่ากันทำรู้อีกไอเด็กคนนี้มันทำรู้ต่อไปครับผมลิโป้ข้าเรียกหาเจ้า คนที่เก่งก็ต้องอยู่กับคนที่เก่งดิวะไป นี่ไง มาแล้วหนึ่งสาวสาวตามมาอีกหนึ่งโจหอง อย่าว่าเลยโจหองเลยตอนนี้ฟุกก็เริ่มหองแล้วต่อไปอีกหนึ่ง นี่มาอย่างรวดเร็วเสียง เตียวจี โอ้เบงฮิว โอ้สามอีกรอบ มีใครได้ม่วงเยอะแบบผมบ้างไหมเนี่ย สี่ดาวผมเยอะมากครับผมอันนี้ก็ไม่รู้ว่าดวงดีหรือเปล่านะแต่ก็ไม่อยากให้ขิงนะแต่ของจริงต้อง5ดาวไป สามใบอีกหนึ่งทีโตสู้เฮ้ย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 โอ้โหตัวนี้ถือว่าได้ครับผมซุนเซ็กเอาตัวนี้เอา นะครับผมมาจากง้อนะครับผมจัดไปง้อกกโอ้โห ถือว่าไม่เกลือตัวนี้ถือว่าไม่เกลือนะครับผมเอาเรื่องเราได้พลหอกมาแล้วซุนเซ็กอุ้ยได้ก่อนเลทนะครับเพราะเลทมัน5ครั้งนะครับผมไปอีกหนึ่งที โอ้โหแพ็คนี้ค่อนข้างที่จะแปลกๆซ้ำไปอีกหนึ่งอันนี้ยังไงก็ต้องได้แล้วล่ะ หูหยิน พัวหอง และกวนซิง โอ้โหแสดงว่าเมื่อกี้เป็นการันตีแน่เลยอ่ะ โอ้หูหยินน่ารักโอ้หูหยินน่ารักมากเลยครับดูจากในภาพซูมดู โอ้ใช้ได้เลยนะเนี่ย ไปต่อเนื่อง โอเคบอกว่าน่ารักแล้วมึงมาใหญ่เลยนะ โอเค รู้เรื่อง นะครับผมขออนุญาตเลยแล้วกันทองแน่นอนอันนี้ หญิงก้อย จุยอาหาเรียบร้อยกูแตกอ๋อมันเปิดครั้งละ900ไม่เป็นไรสดไปเลยพี่จัดสดไม่เคยผ่อนไม่เคยทวงไป มาในแง่การันตี อูจิวยี่ครับผมเฮ้ยผมได้พักง้อมา2แล้วนะ จิวยี่ที่เราดูตัวนี้มี skin ด้วยนะมี skin 2อันเอ้ยดวงเรามันเอาสุดเหมือนกันนะเนี่ยขอญาตเถอะถามจริงอีก6โลเฮ้ยลิโป้ได้ยินไหมลิโป้ฟังข้านะเว้ย ลิโป้ยอดคนน่ะมันก็ต้องอยู่กับยอดคนสิวะเอ็งจะไปอยู่ไหนเอ็งต้องไปอยู่กับข้า ข้าจะบุกยึดมาได้หมดเลย โอ้โห เรียบร้อย ต่อไป2ครับได้ไป2โอเคครับเหลืออีก5โล จัดไป กดไปเลยละกันมา หันซุยโอ้โหตัวเดียวยังไม่ทันได้อ่านเลยนะครับผมไปกำหูหยิน เตียวซุนหัว สาวๆเยอะเหมือนกันนะอีก3โล เอาละอย่าเพิ่งถอดใจกดไป มันต้องมีหนึ่งการันตีโอ้แต่ตัวนี้รู้สึกว่าแจกอยู่นะครับผมเกียงอุยเก่งเหมือนกันครับเป็นหอกนะครับเราสามารถใช้คู่กับกวนอูได้เลยนะครับเพราะว่าอยู่จกเหมือนกันเจ็ดขี้โคตรเท่เลยอ่ะคือผมต้องบอกเลยว่า Unreal Engine โอ้โหมันทำออกมาได้แบบน่าเล่นมากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันอินไงภาพมันดูสวยแล้วแบบตอนต่อสู้นะครับเดี๋ยวผมอยากจะให้ดู gameplay ของมันนะครับโอเค2เลยไหมโอ้โหแห่หัวป่ามาหนึ่งนะครับอันนี้ไม่รู้ฉีกการันตีมาหรือเปล่าอีก2ครั้งครับผมถ้าลิโป้ไม่มาก็ต้องเติมเพิ่มแล้วล่ะไป2โอ้โหเตียวเจ้า ซ้ำไปอีกเตียวเซี่ยวโอ้ my god the last dude ไป โจหองอย่าเพิ่งหมด จุยไอยาริกาโตขึ้นราคาไปอีกหนึ่งที เรียบร้อยกูแตกเอาละเรียบร้อยนะครับหลังจากเราได้ขุนพลมาเยอะนะครับอันนี้คือสังเกตได้ว่ามันจะบอกว่าเราสามารถที่จะทะลวงได้ใช่ไหมครับเพราะว่าเราได้ตัวละครซ้ำมานะครับผมก่อนที่เราจะไปนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูทีมกันเลยดีกว่าว่าการจัดทัพนั้นเป็นยังไงนะครับเราจะสังเกตได้ว่ารูปแบบองค์รวมเนี่ยตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมีค่าคอร์สข้างบนครับขออนุญาตใช้ค่าคอร์สเรียกคำว่าคอร์สแล้วกันเนาะอย่างเช่นนะครับผมจะเอาซุนเซ็กเนี่ยลงกับจิวยี่เนี่ยเราต้องใช้ค่าคอร์ส8บวก7นะครับนั่นก็หมายความว่า15คอร์สนะครับถ้าไม่ใช่ทัพหลักหรือเมืองเราเนี่ยไม่ได้อัปเกรดเพียงพอนะครับเราจะมีอยู่แค่18นะครับแต่เราสามารถเพิ่มได้นะครับพึ่งเกมเนี่ยเราจะแบ่งเป็นภาคต่อสู้นะครับคือเรา control ทีมขนาดใหญ่เข้าสู่การรบวางแผนการรบนะครับภาคสร้างนะครับภาคสร้างอธิบายง่ายๆคือคุณสามารถสมมติว่าคุณยึดพื้นที่เปล่าๆคุณสามารถที่จะสร้างนะครับป้อมเพื่อที่จะแบบชะลอนะครับเอาคนไปพักเพราะว่าเวลาคนเราเดินเนี่ยระยะทางนานเนี่ยความแข็งแกร่งก็ต้องต่ำลงใช่ไหมครับ ฐานพันธมิตรหรือการขยายอาณาเขตอันนี้ภาคการสร้างนะครับหรือในตัวเมืองของเราเองเนี่ยนะครับก็จะมีทัพนะครับผมมีเรื่องของการกิวเก็บภาษีนะครับทุกอย่างนะครับผมอันนี้ก็คือเรื่องของการสร้างและการสร้างนี่จะช่วยอะไรได้นะครับเหมือนตอนนี้เห็นไหมครับผมไม่สามารถปลดล็อกทีม4ทีม5ทีม6ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปสร้างเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับเราถึงจะปลดล็อกได้อารมณ์ประมาณนี้นะครับก็คือเราก็ต้องเก็บทรัพยากรตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะสร้างทีมถัดๆไป แล้วยังไม่หมดนะครับผมการจัดทัพเนี่ยเราสามารถที่จะจัดค่ายกลได้ด้วยนะครับค่ายกลลมค่ายกลนกค่ายกลธนูจะมีบอกอยู่ครับว่าเพิ่ม damage 5% แต่30 วิอะไรประมาณนี้แล้วเราก็สามารถที่จะดูทีมของฝั่งตรงข้ามได้ครับอันนี้เช่นเหมือนเราเนี่ยเราจะไปลุยกับที่นี่นะครับเราไปดูเลยเราจะเอาเหล็กนะครับแร่เหล็กเพราะอะไร นี่เราจะเพิ่มจำนวนครับตอนนี้ค่าคอร์สเราเต็มแล้วเห็นไหม863เต็มเราต้องการที่จะเพิ่มจำนวนเราก็ต้องเข้าไปดูครับว่าเราใช้อะไรบ้างเขาบอกว่าถ้าคุณจะเพิ่มจำนวนเนี่ยคุณจะต้องอัพนะอัพจวนนายท่านแล้วก็ตาพยักนะครับโอเคเราก็ไปดูจวนนายท่านกับตาพยักนี่จวนนายท่านนะครับมันขาดหินกับไม้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราต้องออกไปยึดหินเพิ่มแล้วกดตรงนี้เลยครับอย่างที่ผมบอกเราจะเห็นเลยว่าหินเลเวล3อยู่ตรงนี้แล้วมันก็เป็นเรื่องเดียวกับ quest หลักของเราด้วยเพื่อที่จะเอาหยกไปเปิดกาชาต่อนะครับผมโอเคเราก็เลยต้องยึดดินแดนเลเวล3ผมก็เล็งเห็นว่าเราจะต้องไปบุกอันนี้นะครับผมมาเดี๋ยวเราเข้าไปจัดทัพกันก่อนลุยเลยแล้วกันครับผมโอเคเดี๋ยวทัพหลักที่เราใช้ในการทนนะครับผมจะให้เป็นขอจิวยี่ลงไปแล้วกันนะครับจิวยี่มาหนึ่งกวนอูตามมาเราเหลือค่าคอร์สอีกไม่พอครับค่าคอร์สมันน้อยไป ก็ศึกครั้งนี้เราอาจจะพ่ายนะครับเพราะว่าไปกันแค่2คนจัดการกองทหารนี่ เอาคนเข้าไปอีก500บันทึกทัพ มาเดี๋ยวเราจะฝืนลองบุกไปดูครับไม่รู้จะไหวหรือเปล่ากำลังพลมาแล้วออกกันมาแล้วออกกันมาแล้วจิวยี่และกวนอูกำลังไปลุยครับผมเดี๋ยวเราก็นี่คือพื้นที่ที่เราจะสามารถบุกยึดได้นะผมอธิบายนิดนึงเรื่องอิทธิพลนะครับผมแล้วเวลาเราบุกยึดเลเวลเท่าไหร่นะครับค่าอิทธิพลเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นหมายความว่าเราจะครองพื้นที่สี่เหลี่ยมไปได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับผมเอาล่ะทำการบุกยึดได้ ไปวางแผนมาดีซะอย่างดูฉากครับดูฉากการต่อสู้บางแค่2คนจิวยี่และกวนอูครับผมและเขาเตือนด้วยว่าชนะยากมากมาหูดู skill ดู skill ครับโอ้โหแล้วยิงฟรี1ตัวอย่างที่เราคิดเลยกวนอูกำลังสู้และใช้ skill ultimate เข้าไปจังหวะนี้ยังไงครับทัพหมาชนกันแล้วครับข้างหลังแต่ว่าเราใช้หอกเยอะนะครับผมได้เปรียบอย่างแน่นอนและกวนอูถึกมากๆต้องบอกว่าถึกมากกวนอูถึกจริงๆนะครับ1-1เหมือนจะไหวครับแต่ฝั่งนี้นะครับจิวยี่โดนลุมอยู่2แน่นอนโอ้โหแล้วพยายามจะปาดจิวยี่หล่นแต่กวนอูบอกว่าเดี๋ยวไปช่วยรออีกนิดเดียวและใช้ skill ultimate ซ้ำไปอีกหนึ่งทีครับผมกำลังจะจัดการได้แล้วกำลังจัดการได้แล้วและยังไงครับผมจังหวะนี้จะแตกแล้ว โอ้โหแล้วโอ้โหเหมือนจะโอ้โหเป็นฝ่ายชนะครับผมแล้วกำลังจะเข้าไปช่วยที่ทัพหลักจิวยี่กำลังจะตายอดทนไว้จิวยี่ โอ้โหโดนพายุอีกหนึ่งครั้งจิวยี่กำลังจะแตกครับผมกวนอูเข้ามาชิดครับแล้วยังไงเลือดอยู่แค่นิดเดียวอย่างนี้เขาจะใช้แผนลับต่อสู้อีกหนึ่งครั้งแล้วทันหรือเปล่าหล่นมาไปแล้วไม่มีใครตายครับโอ้รู้ดูดิเหลือแค่16เองอะกูชนะ เป็นยังไงการวางแผนต่อให้มันเตือนระบบมันบอกว่าคุณไม่ชนะหรอกคุณน่ะมันไม่ไหวแต่ เฮ้ยเป็นไงการวางแผนมันทำให้เราเป็นต่อครับผมโอเค นี่เลยนะครับ quest เสร็จเรียบร้อยต่อไปยึดเลเวล3อีก10แห่งนะครับเรามีอยู่แล้ว8ก็เพิ่มอีก2แห่งง่ายๆนะครับหลังจากนี้เราก็จะได้หินเพิ่มจากที่นี่เรียบร้อยนะครับผมเวลาพักผ่อนนะครับแล้วทีมเราก็จะติด cooldown แล้วก็พร้อมกับเนี่ยเราพักผ่อนนะครับเราเหนื่อยอยู่แล้วก็เราก็ต้องมาเติมกำลังทหารที่ตายไปนะครับผมแล้วเราสามารถที่จะเกณฑ์ทหารเนี่ยมาจากทัพหลักในเมืองของเราได้นะครับผมเอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับผมแล้วนะครับจุดเด่นเรื่องภาพเนี่ยเรื่องการต่อสู้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าสนุกจริงๆนะครับภาพสวยนะครับแล้วก็การต่อสู้ทำออกมาดีนะครับสำหรับคนที่ชอบวางแผนนะไม่สามารถที่จะพลาดเกมนี้ไปได้เลยนะครับผมแล้วยิ่งเริ่มซีซั่น2ด้วยนะครับผมยิ่งน่าเล่นนะครับเพิ่งซีซั่นของเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้พอจบแล้วมันก็เริ่มใหม่นะครับกูจะพูดทำไมวะเนี่ยโอเคสำหรับเพื่อนๆที่รู้สึกเดือดนะครับอยากจะเอาแล้วอยากจะลุยแล้วนะครับผมบอกเลยว่าลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับมาเล่นกันเยอะๆนะครับผมรวมกันเล่นหลายคนยิ่งสนุกนะครับนัดกับเพื่อนลุยกันได้เลยนะบอกเลยครับผมโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราเช่นเคยนะครับผมลาไปก่อนครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับเจอกัน